ออฟฟิศอย่างเงี้ยคนที่เวลาเขาจัดชัยภูมิในห้องทำงานเนี่ย เขาจะเลือกทิศของเขานะถ้าจัดชัยภูมิไทยเนี่ยเขาจะเอาทิศเดช เดชคืออำนาจบารมีใช่ไหมคะแล้วก็อาศัยนามตามภูมิทักษามาแต่งห้องทำงาน
ค่ะ อืม
นะคะอย่างสมมติว่าทิศเดชของเขาสมมติคนเกิดวันอาทิตย์ทิศเดชของเขาเนี่ยบริวารอายุเดชเดชของเขาอ่ะคือดาวอังคาร เป็นสิงหนาม ถูกต้องไหมเนี่ยนามมันขึ้นมาแล้วพอสิงหนามปั๊บ
ค่ะ
ในเฟอร์นิเจอร์ห้องทำงานเขาอ่ะ จะเป็นโต๊ะเท้าสิงเป็นอะไรที่มันแบบดู
อา
grand ดูสง่างามไปหมดเลย
อืม
เนี่ยเอานามของสัตว์ที่อยู่ในทักษาขึ้นมาห้องทำงานเขาจะดูขลัง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเวลาคู่ค้าเข้าไปก็เลยย่อเลยไม่กล้า
อืมค่ะ
คือมันข่มเลยอ่ะ
อ
มันข่มืคือตัวเจ้าของเจ้าตัวประธานเขานั่งปังเนี่ย
ม อืม
มันจะข่มทันทีเลยใครเข้ามาที่จะมาอะไรกับเขาเนี่ยก็จะผ่อนลงเลยทันที
อืม
คุณสังเกตมาหลายทีแล้วถ้าเขาจัดตามภูมิทักษะของเขานะเขาจะดูเลยนะเห็นผู้บริหารหลายท่านเลยบางทีเนี่ยถ้าสมมติเขาเป็นครุฑนามอย่างเงี้ยครุฑก็อยู่ที่สูงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเขาเป็นครุฑนามอย่างเงี้ยตัวดาวเดชของเขาเนี่ยเป็นครุฑนามอย่างเงี้ยนะคะเขาจะยก step ที่นั่งของเขาสักแค่เนี้ย
ให้สูงขึ้น
เขาจะต่อ step ขึ้นไปเขาก็โต๊ะประธานก็จะนั่งเพราะคนมาก็จะนั่งอยู่
อ๋อ
ต่ำกว่าเขานิดหนึ่ง
ค่ะ
นิดเดียวเองนั่นแหละเขาชนะแล้ว เขาชนะแล้วเขาจะเจรจาอะไรก็ได้เขาจะทำอะไรก็ได้
อืม อืม
คือผู้ที่มากับเขาอ่ะต้องอ่อนในเขาอ่ะ